ตอนนั้นแกเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมมานาน จนแปดสิบกว่าปีเป็นคนที่ พาลูกพาหลานทำบุญเข้าวัด ทานนะสร้างวัดสร้างวามาเยอะ ตอนนั้นหลวงตามาอยู่ตอนสิบปีที่แล้ว นะ มาอยู่ช่องเมฆใหม่ๆเชื่อไหม แกอยู่โรงพยาบาลเนี่ยแกบอกว่าให้ลูกหลานเนี่ยไปตามหาพระองค์นี้ อ่ะ ว่าท่านอยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหนไปตามท่านมา อ่ะ อ่ะ ยายอยากทำบุญเป็นครั้งสุดท้าย เออ เออ หลวงตาเขาตามไปหาหลวงตาประมาณสองทุ่มหรือสามทุ่มนี่แหละ นะ เอารถไปรับหลวงตาไปหายายหน่อยว่างั้นยายอยากเจอ ตอนนี้อยู่ ไอ ซี ยู หลวงตาก็ไปกับครูบาดลเนี่ยมั้ง เออครูบาดล กับใครมั่งนั้นตอนนั้นจำไม่ได้ พอไปถึงหลวงตาก็ไม่ได้พูด หลวงตาก็ถามว่ากลัวตายไหม แกก็ยิ้มเห็นหลวงตาไม่กลัวแกว่าเงี้ย เออ มันก็ตายซะว่าเงี้ย เตรียมตัวตายดีๆแกก็เลยว่าอยากทำบุญจะเป็นกับหลวงตา หลวงตาก็ว่างั้นเอามาจะทำเท่าไหร่เอามาเลย แกก็ใส่ซองเตรียมไว้แล้ว เป็นปึกเลยนะ ซองหนาปึกเลยนะ ตาแกก็เลยถวายหลวงตาก็รับมา พอรับมาแล้ว หลวงตาก็เลยว่าอ่ะตั้งแต่บวชมานะ ไม่มีใครได้แตะมือพระองค์นี้เลยนะ เอายื่นมือมาหลวงตาก็เลย เอามือไปแตะมือแก แกก็เลยยิ้มทั้งน้ำตาแหละ หลวงตาก็เลยกลับกว่าวัน ตายใช่ไหม เออ เออ ตายตายเนี่ยตายแบบมีสติตายแบบแซ่บๆตายแบบอร่อยอร่อย ตายแบบตั้งใจตายตายแบบมีสติสัมปชัญญะเห็นไหม นักปฏิบัติธรรมเนี่ยฮะ อ่าแต่ก่อนจะตายแกก็สักโลก งานศพแม่ต้องไปนิมนต์พระองค์นี้มานะ เห็นไหม เออซึ่งแกนิมนต์พระเป็นร้อยวัดเลยนะเพราะแกพูดง่ายๆว่า อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อ่ะงานศพ แต่ห้ามขาดหลวงตาองค์นี้อย่างเงี้ย ลูกสาวที่จริงหลวงตาก็ไม่ไปงานศพเนาะ ลูกสาวลูกหลานแกก็ไปขอว่ายายสักไว้อยากให้หลวงตาไปงาน หลวงตาก็เลยไป ไปถึงงานศพปุ๊บ หลวงตาก็เอาเงินที่แกให้นั่นแหละ นะ เอาไปทำบุญ อ่ะ เออ ให้ให้ยาย นะเออ ไม่รู้เท่าไหร่จำไม่ได้ไม่ได้ดูหรือยังไงไม่รู้ตอนนั้นเอาคืนให้หมด และหลวงตาบอกกูมาแล้วนะ อ่ะกูมาแล้ว เออกูจะกลับแล้วนะ กูก็กลับ ก็ปล่อยให้พระโอ้พระเยอะพระเป็นร้อยกว่าแล้วแหละเนาะ เออพระทำทำพิธีอะไรเรื่องของท่านนะเนาะกูก็กลับวัด อ่ะนี่เนี่ยนี่หลาน ลูกตามมาสิบปีนี่แล้วมาอยู่ช่องเม็กอันนี้หลานสาวตอนนั้นยังเป็นสาวอยู่ เห็นไหม อืม อ่าตาย นะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเมื่อวานเนี่ยหรือเมื่อคืนเนี่ยเนาะ แต่ตอนนี้เขากำลังเอาศพไปผ่าดูทำไมตายง่ายดายนักอย่างเงี้ยเห็นไหมชีวิตนี่มันเปราะบางมากไม่ได้มั่นคงไม่ได้ตายยากตายเย็นอะไรเลย ความตายเนี่ยนะนิดเดียวชีวิตไม่มั่นคงหรอกไม่ต้องมาทำให้ว่า เห็นไหมอ่า นะ เห็นไหม เออเปราะบางมากเนาะ เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมาเป็นการปลงสังเวชสลดสังเวช นะ อ่าฮะ มรณสติเห็นไหม เขาแสดงธรรมให้เห็นตอนที่หลวงตาพูดทำไมยกมานี่คือการแสดงธรรมเห็นเห็นอยู่ นะ อ่าอย่ามัวลุ่มหลงเพลิดเพลินอยู่ในโลกอยู่เลยอย่างเงี้ยนะ อ่าเห็นไหม อย่ามัวลุ่มหลงเพลิดเพลินในโลกเลยนะ จงฝึกตนฝึกลมหายใจเข้าออกเนาะ อ่า ชีวิตไม่ได้สำคัญอะไรเลยนะเพราะมันเป็นอนัตตา นะ เห็นไหมอ่าเป็นอนิจจังไม่เที่ยง นะ เออ อย่ามัวลุ่มหลงยึดมั่นถือมั่น ในความมีความเป็นอยู่เลย นะ การทานศีลภาวนาทานศีลภาวนาคือความยังคงไม่ประมาท ในชีวิตในสังสารวัฏ สิ่งที่เราทำไว้ เนาะ อ่าถ้าเรายังไม่พ้นเราก็จะได้นำทรัพย์ที่เราทำไว้นั้นแหละมาต่อยอด เห็นไหม เออนะ อ่าในเกิดสู่ภพสู่อนาคตถ้าเราพ้นแล้ว มันก็ไม่มีความหมายแต่ยังเป็นผู้ไม่ประมาท นะ ในสังสารวัฏในวัฏสงสารนี้ นะ จงกันบำเพ็ญให้ครบทานศีลภาวนานะ เออสิ่งที่เราทำไว้เมื่อเราพ้นทุกข์แล้ว สิ้นอาสวะแล้วมันก็ไม่มีผลหรอก นะแต่ถ้าเรายังไม่สิ้นเรายังท่องเที่ยวเดินทางอยู่ เราต้องมีค่าน้ำมันรถค่าโอนค่านี่เดินทางในสังสารวัฏเนาะยังเป็นผู้ไม่ประมาทเนาะในการทำบุญในการฝึกฝนอ่าเรียกว่าภายในก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นทรัพย์ภายนอกก็มีมั่งพอดำรงชีวิตในชาติหนึ่งนะ นี่ แต่สำหรับพวกเรานักบวชผู้ปฏิบัติตรง อ่ารีบขนขวายฝึกอานาปานสตินำตนเองออกจากทุกข์ออกจากวงเวียน ให้ได้ไปในชาตินี้วินาทีนี้ปัจจุบันนี้ นะ นะ โอ้พรุ่งนี้เมื่อเนี่ยไม่มีวาสนานะเป็นคนโง่อะ จริงไหม อ่าทำให้มันได้ไม่มีก็ทำให้มันมีนะเอาสิ เออ อะ เออจะไปย่อท้ออย่าไป ย่อก้มหัวให้กิเลสตัณหามันย่ำยีหัวใจพวกเราอยู่มานานเนาะ ขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจเนาะหลวงตาขอเป็นกำลังใจเนาะ เป็นกำลังใจให้พวกเราไม่ว่าพระชีแล้วก็ผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย ใครอยากเพลิดเพลินอยู่ในโลกก็พอใจอยู่ก็อยู่ต่อไปเนาะ ถ้ายังไม่กลัวนรกกลัวสวรรค์อยู่เนาะ เออ เกิดเป็นอะไรก็ทุกข์ทั้งนั้นแหละเพราะสาเหตุของทุกข์ก็คือการเกิดนี่แหละเนาะ สาธุเอา